สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณค่ะมื้อนี้ป้ารุณพาเพลิน บ่ไปไสหรอกค่ะอยู่เฮือนคือเก่าอยู่บ้านคือเก่าเนาะค่ะ รอลูกค้าค่ะ มื้อนี้ป้ารุณสิพามาย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งว่าลุงจันเฮ็ดร้านไอ้หม้องนั่งเล่นนั่งชิลของสำหรับเด็กน้อยเนาะค่ะ ไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะว่า ลุงจันนี่ดำเนินการต่อฮอดไสเนาะค่ะ ค่ะ ทางด้าน ลุงจันเฮ็ดงานผู้เดียวค่ะ ทำงานคนเดียวเนาะค่ะ อาจสิเบิ่งหกละเกียละกะแน่เนาะค่ะ ทางด้านนี้ลุงจันกำลัง เทโต๊ะเทพื้นเฮ็ดหยังไกลนี่ เฮ็ดอัน เฮ็ดเคาน์เตอร์บ่ค่ะ นี่แหละค่ะ กำลัง คันจะเลยเริ่มเฮ็ดเนาะค่ะ หลังจากที่หยุดงานไปหลายมื้อค่ะ กำลังเทเคาน์เตอร์เนาะค่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้คันเฮ็ดเป็นจั่งซี้แล้วค่ะเราจะเอากระเบื้องเนาะค่ะ กระเบื้อง มาปูเทิงเลยค่ะ แม่นอยู่บ่อ้าย
แม่น
<laughs> ลุงจันทร์สู้ๆ <laughs> ทำงานคนเดียว ค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ด เฮาก่อขึ้นมาประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ตอนแรกว่าจะเฮ็ดแบบเคลื่อนย้ายได้ว่าซั่นค่ะ แต่ว่าเอาไปเอามาเปลี่ยนใจเนาะค่ะ เอามาเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าไอ้ โต๊ะ ไอ้อันเคาน์เตอร์แบบที่อยู่ร้านป้ารุณน่ะ มันก็ใช้งบหลายนะคะ ใช้งบประมาณเยอะ เราก็เลยเฮ็ดแบบนี้ออกมาเลยค่ะ ตรงนี้เอาไว้สำหรับ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ก่ออันนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเสาเรามันน้อยค่ะ เสาโครงหลังคาน่ะค่ะ มันจะน้อยเกินบาดนี้ ก็เลยก่อแท่นขึ้นมาอมเสาไว้เนาะค่ะ ให้เพิ่นแข็งแรงขึ้นแล้วก็ จะเฮ็ดเป็นหม้องนั่งไปเลยนะคะทำเป็นที่นั่งไปเลย ค่ะลุงจันทร์กำลังเฮ็ดให้มันเรียบๆแล้วก็ เวลาไอ้ เฮากระเบื้องมาปูเนาะค่ะ มันจะได้ ปูง่ายนะคะ ไอ้ตรงนี้เฮาบ่ได้ฉาบแม่นบ่อ้ายติดเปอะเลยแม่นบ่ เพราะว่าทางด้านหน้านี่ค่ะ ก็จะบ่ฉาบเนาะค่ะ จะเอาปูนติดห่อเลยนะคะ ไอ้กระเบื้องติดผนังมาติดเลยค่ะ น้ำเฮียจกๆลงอยู่บ่อ้ายฟัง <laughs> น้ำปูนเนี่ยนะ
โอ้ย น้ำมันบีบออกแล้ว
เสียดายน้ำปูนเนาะค่ะ นี่ค่ะ
บีบแล้ว
อาจารย์มันจะเฮ็ดเสาตั้งไว้แนวนี้เนาะค่ะ แล้วก็เป็นช่องเป็นช่องนี้เอาไว้สำหรับวางของวางหยังก็ได้นะคะ ด้านใน มันจะเป็นคล้ายๆซิงค์เนาะค่ะ เฮาสิเฮ็ดมีประตูมีหยังใส่อยู่
นี่แหละเนาะ โอ้ย เป็นไปได้
ค่ะ
เดี๋ยวยังไว้ได้
เอาแต่แก้วแล้ว ใครอยากได้แก้วก็มาเอาแก้วตัว
หมาอะไรที่เขาไปนอน
<laughs>
แบ็คเนี่ย
ไอ้อัน นี่ค่ะ ทางด้านหน้า ไปฮอดไสแล้วว่าซั่นค่ะ ซุ้มดอก ซุ้มหมากกระทกโลกเนาะค่ะ ซุ้มเสาวรสค่ะ ไปฮอดไสแล้วลุงจันทร์กะ นี่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้ประมาณนี้ค่ะ เพิ่นว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นหรือว่าเครือมันยาวขึ้นก็จั่งค่อยเฮ็ดต่อออกไป ยื่นออกไปนะค่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาทางด้านทางนี้คือบ่ได้เฮ็ดไปทางไหน ทางนี้
เฮ็ดอยู่ เหล็กมันเบิด
<laughs> นี่แหละค่ะ ทางด้านนี้ก็เอาไว้ ทางด้านหน้าสิ เฮาจะเอาไว้ปลูกไอ้พวงแสดฝั่งหนึ่ง แล้วก็
เหล็กก่อน เหล็กมีนะเส้นเดียวนี่
อ๋อ เอาพวงแสดฝั่งหนึ่ง แล้วก็ฝั่งหนึ่งจะเป็นพวงคามนะคะ สิประมาณนี้เนาะ หรือว่าเพิ่นจะเฮ็ดเพิ่มให้อีกนะคะ เพิ่มขึ้นอีก แต่ว่าตอนนี้เฮาจะเอาเสาวรสให้เพิ่นขึ้นค้างซะก่อนเนาะค่ะ ขึ้นอัน จะได้เป็นฮ่มเป็นเงาไปอีกนะคะ ลานนั่งเล่นเล็กๆ เนาะค่ะ ผู้ใดสนใจเนาะ ค่อยค่ำลำแลงลงค่ะ อยากมานั่งเล่นนั่งจิบน้ำ หรือว่ามากินน้ำชากาแฟ ป้ารุณก็มานั่งเล่นได้นะคะ อาจจะเป็นเฮ็ดมีหม่องแบบถ่ายรูปถ่ายหยังซี้เนาะค่ะ ค่ะ
นี่เหล็กเหลือเส้นเดียว
แต่ว่าอุปกรณ์เฮาก็เตรียมมาใกล้จะครบเบิดแล้วเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันเป็นรูปเป็นร่างเนาะค่ะ หลายคนอาจจะว่า เอาไว้เฮ็ดหยังน้อ ว่าซั่นค่ะ เอาไว้สำหรับเด็กๆ นั่งเล่นตอนค่ำค่ำแลงจั่งซี้ล่ะค่ะ เวลาเฮามานั่งเล่นนั่งคุยกันจั่งซี้เนาะค่ะ อยากเปลี่ยนบรรยากาศก็มานั่งเล่นได้นะคะ ค่ะลุงจันก็เตรียมเอาไปปลูกให้เนาะค่ะเพิ่นว่า สั่งมาไว้โดนคักหลายเนาะพี่น้องจนว่าหากลงดินเบิดค่ะ รากลงดินหมดแล้วเนาะค่ะ อันนี้จักเดือนเหรอ
โอ
น้องสั่งมาได้2
้
เดือนแล้วบ่
เรื่อยเลย
2 เดือนผ่านไป <laughs> เพิ่งเนี่ยล่ะค่ะจนขึ้นพุ่มอันนี้เบิดเลย โอ้ <laughs> จะลงหากเบิดค่ะ สะพอเพิ่นบ่เหี่ยวจักเทื่อ ค่ะเสาวรสเสาวรสอีหยังเนาะแต่เพิ่นว่าหน่วยประมาณ3 ขีดพุ่นเด้ค่ะนี่
ท่านมิกุ
แต่ว่าจะเป็นสี เขาจะเป็นสีน้ำ สีขาวกำนี่อ้ายสีม่วงๆพันธุ์สีม่วงจ้ะ
ละมิกู
อ้ายอย่าเฮ็ดมันขาดเด้อ โอ้โอ้โอ้เพิ่นยาวเด้นั่น โอ้โอ้โอ้ย <laughs> พารุ่นกับรุ่นน้ำยันยันเครือมันขาด เพื่อจะออกได้ยาวปานนั้นเด้อน้องซื้อมาอัน2 ใบค่ะตอนซื้อมานั่น ตอนซื้อมาตอนป้ารุณซื้อมาค่ะสิประมาณเบี้ยซ้ำนี่ล่ะค่ะ น้อยๆจังซี่ล่ะ สั่งมาในเน็ตเนาะค่ะเห็นแล้วอยากได้ค่ะอยากได้เนี่ยอยากได้มาแล้วก็หาหม่องปลูกข้างในได้นะค่ะ เพื่อจะหาฮอนยามลงหน้า โอ้ย
โอ้ยก็อยู่นี่แหละ
คุณล่ะค่ะ หากเพิ่นหลายๆค่ะเพิ่น แบบนี้ติดง่ายบ่แบบนี้
เหี่ยวไง
อ้ายก็เลยเหี่ยวง่ายว่าซั่นค่ะลุงจันว่า เอา
เหี่ยวไง
ค่ะบ้านเฮาก็สิย้ายเพิ่นนี่ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามีนัดกันเนาะค่ะกับ หมู่ฮักหมู่แพงเนาะค่ะว่าจะไปกินข้าวแลงนำกันอยู่ทาง บ้านโศกน้ำใสเนาะค่ะลุงจันเพิ่นก็จะปลูกให้แล้วก็ เลือกเอาแซ่ละ3 อันบ่อ้าย2 อันหนึงสิไปปลูกไสบัด แต่ว่าเอาให้เพิ่นเป็นพวงเร็วๆโลด ป้ารุณว่าจุ่มใส่อันละ5 อันเลยนะคะ จุ่มใส่อันละ5 อันนี่ให้เพิ่นแบบว่า ออกหากออกพุ่มเร็วๆนะคะ มันจะแม่นบ่อ้าย จะเอาดินนี่เลยบ่
นี่แหละนี่มาใส่ไหม
เอา
หาบ่ได้หาเขาลงกันแน่เนาะ
เอาลงอีกก็ได้
มันไก่อะไรมันคงจงเนาะ ว่าบ่
ก็มัดเพิ่นออกโน้มออกมาเอาบ่ แต่ว่าเราจะปลูก
ไก่อะไรมันห้ามหดน้ำเสามันสิเปีย
เอา <laughs> เราจะปลูกใส่กระถางเอานะคะ อ้ายแต่ว่าพวงแสดนั่นเอาใส่หัวมุมนี่เด้อ
ใส่ฝุ่นอยู่บ่ ใส่ฝุ่นอยู่บ่
บ่ใส่ก็ได้ดอกอ๋อฝุ่นอยู่อันหน้าห้องน้ำพู้นเดะ ฝุ่นอยู่หน้าห้องน้ำมีอยู่เดะ ค่ะลุงจันทร์กำลังปลูกให้เนาะค่ะ เพราะว่าลุงจันทร์น่ะเป็นคนปลูกอิหยังที่งามเร็วแล้วก็ออกหมากออกผลเร็วนะคะ บ่ได้ตั๋วใส่เด้อบ่ได้ย่องใส่ค่ะเป็นความจริง
หัวรวด เรียนที่เก่า
<laughs> ลุงจันทร์ว่า ตั๋วโลดเฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮ็ดคือเก่าว่าซั้นค่ะ พู้นล่ะค่ะ เราจะเอา ฝุ่นเนาะค่ะฝุ่นขี้งัวเนาะรองน้ำค่ะ รองพื้นด้วยค่ะ อ้ายแล้วรองพื้นปุ๋ยนำอยู่บ่
โอ้
ย้านเพิ่นลวกเนาะ
มันแดดโพด
ค่ะ เราก็ใส่รองฝุ่นเนาะค่ะ อ้ายบ่เคยเอานั่นเลี้ยงบ่
เอาหยัง อ๋อ มันก็สิส่งอยู่
ดิน มันคือขาวขอหล่อนคักแท้
เอ้ยงามอยู่ดอก
พอละ พู้นน่ะค่ะก็ของบ่เฮ็ดค่ะแต่ว่าหั้นสั่งเพิ่นเป็นพี่น้อง <laughs>
เอาบ่ให้กินแล้ว
ลุงจันก็เริ่มปลูกให้แล้วเราจะใส่ กระถางละ3อันเนาะค่ะตกลงกันแล้วค่ะสวดโป่งแล้วที่แรกว่า จะเอาใส่5เนาะค่ะมันจะหลายเกิน ว่าจะใส่5อันมันเยอะเกินค่ะก็เอาไว้ชำไว้ถ้า ให้เพิ่นออกเครือออกหยังค่ะก็หาหม้องปลูกคือเก่าเนาะ ค่ะ เพราะเหลืออยู่บักหลายที่สันอ้ายก็เหลืออยู่5พู้น ก็จะเหลืออยู่5ค่ะจะเหลือรุ่นน้อย จะเอาไปชำไว้คือเก่า วิธีส่งคุณลุงจานค่ะ เอามือจกเลย <laughs> นี่นะคะ ขึ้นข้างเรียบร้อยพี่น้อง แป๊บเดียวเนาะค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วจ้า
เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวก็ซ้ำไปใช่ปะ
จังหวะ
เย็นมัน
ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ เสาวรสเนาะค่ะ เสาวรสสีม่วงค่ะ มาทามันงามออกหมากออกผลเนาะค่ะ เดี๋ยวป้ารุณจะถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากแวะชิมลองเบิ่งก็มาชิมเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ป้ารุณก็เลยพามาอัปเดตสถานการณ์เนาะค่ะ ลานนั่งชิลไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะ มีการดำเนินการต่อบ่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เพิ่งจะได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ป้ารุณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ